อยู่หมู่บ้านลุมภูเขาพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าเนาะบ้านดักดรอเมืองดักจึงแขวงเซก,กองพี่น้องเอ้เนาะอันนี้บริจจะพาทีมงานไอ้บุญเงินเพื่อนนาะพี่น้องไปนี่ยูทูบเบอร์เพื่อนเนาะตั้งไอ้บุญเงินแหละกะ ไอ้หน่อย,อยอเพื่อนลองเลยเสอหนาเสื้อตาเบิ้งขี่รถขี่พุ่นมีแต่พุ่นจริงไงฮะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องและก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเบิ้งสุขูสุขคนเด้อบัวฟังไทยหรือฟังลาวเนาะเอากราบทักทยายสวัสดีพี่น้องเลย อันนี้บอลิดได้มาอีกครั้งเนาะอยู่มูบานลุ่มภูเขาพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าเ้าเนาะบานดักดรอเมืองดักจึงแฝงเซกองพี่น้องเอ้เนาะอันนี้บอลิดจะพาทีมงานไอ้บุญเงินเพื่อนนาอพี่น,นอ้นองปาฟ้าเพื่อนไปถ่ายน้ำเนาะอันนี้ก็ครั้งที่สองของบอลิดก็ได้ถ่ายนอ้นองพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศยามเศร้าๆพี่น้องเอ้แดดกําลังออกเนาะบรรยากาศจะดีกว่าครั้งที่แล้วพี่น้องเห็นบอกบรรยากาศสิฟ้าทุกคนไปเรื่องแบบชัดชัชัดเจนเลยพี่น้องเนาะ และสิพาทุกคนไปเข้ามู่บานข้าเจ <an> ้าจะหน่อยนะพี่น้องเนาะอันนั้นเป็นเส้นทางขึ้นบานดาดดินไปฮอดภูเขาเพื่นพี่น้องเนาะอันนี้เป็นบานดักดอเดอเมืองดักจึงแวงเซกองพี่น้องเอ้ยโซนเผาตะเหลียงเนาะทางนี้ก็มีแต่โซนเผาตะเหลียงพี่น้องเอ้ยบานบาลิดก็เป็นโซนเผาตะเหลียงคือกันเนาะแต่อันนี้ก็เป็นโซนเผาตะเหลียงคือกันพี่น้องทางเมืองดักจึงเพ่นแวงเซกองเนาะเป็นมู่บานลุ่มภูเขาพี่น้องข้าเจ้าอยู่เนาะ คือลงังคาบ้านก็หลเติบพี่น้องไดประมาณนะหาสิบห้าหกสิบลังคาบ้านเนาะนี่เห็นปะปาทุกคนเลยสวยงามเนาะมีแต่บริตจะพาทุกคนไปครับชมอยู่ข้างลุ่มพุ่นจะหน่อยเนาะทางลุ่มพุ่นคพี่น้องให้ลงลุ่มแถวมู่บานขึ้เจาะเนาะปลายวิธีชีวิตชาวบ้านทางนี้พี่น้องว่าเขาจะใส่ชีวิตแนวใดเนาะแล้วก็เขาสิเก็บเกี่ยวเขาลอยลระบนเนาะ เขาล้มเราติดตามไปนํากันพี่น้องเอ้หน่อยจวหน่อยนี่เนาะเขาสีลงหลุมพุนพี่น้องมีแต่ลงไป้าบานขะเจาะเนาะพี่น้องลงไปหาลุมู่บานขเจาะเนาะเมื่อกี้นี่เขาอยู่ที่ถึงน้องอยู่ผู่เนาะอยู่ภูเขาซองลูกเลยแล้วนี่เขาจะมาลงทายแถวมู่บานขเจ้าเลยเนาะลงลุมมู่บานเลยเพื่อเขาลงนี่ก็เป็นเส้นทางแบบนี้แหละพี่น้องไอ้เส้นทางคือเส้นทางเขาทางผู่เนาะภูเขาซองลูกแล้วพี่น้องเขาเจาะเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางเข้าหมูบ่บ้านบตาดักเตอเมืองอดักจิ้งแฝกเซกอบแล้วพี่น้องเลยแล้วจะพาทุกคนไปทับสมุมไปที่สามนำกันเลยพี่น้องเลยเนาะ,อะโอเคพี่น้องเลยนี่ไปเมืองดักจึ้งฮอนนี่กับซานชิปลักพี่น้องเลยฮอดบานด,ากดักเตอเนาะนี่พี่น้องเลยเส้นทาดนหมูบ่บ้าน์คาเจ้าเนาะ อยู่มเลยพี่น้องแต่อันนี้เป็นบอนหนีเนาะแต่เขาจะเข้านี่ผาเมืองสายมือเดอ้อพี่น้องเหรอนะอ่าอ่านี่เมืองสายมือแล้วพี่น้องเนาะเออทางนี้เลยเอ่ะทางนี้เลยเออ เขายิงปืนบางอย่างนี right? man, man. Uh, ่เขาเห็นอย่างเงื่อเขายิงปืนอยูุ่่นบงราณเขาเห็นอย่างก็แบบนี้ไปทางนี้เลยอ่ะภาษาจะีนกันกับภาษาต่างประเแม่นแม่นภาษาจีนกเข้าทางนี้เลยเนาะพี่น้องเลยเนาะแสงแสงเนาะแบบสะท้อนแสงน่ะพี่น้องทางของกองกองกินเนาะอันนี้เป็นครั้งที่สองที่บอริสไปแล้วพี่น้อง ต่ครั้งนี้บริจะถ่ายให้ทุกคนเห็นแบบสัเจนและยังละเอียดเลยเนาะทุกคนเพราะนั้นกับบริปไปคนเดียวเนาะก็เลยยานเนี่ยพี่น้องเลยยานแบบยานรถเี่ตามทางนะ่ะนี่อันนี้เราเข่ากระเจานะเนาะอันนี้เส้นทางเข่าบ้านดักต่อเมืองดักจิดแฝงใส่กองเนาะบ้านทางเข่าบ้านดักต่อและบ้านดักเด่นพี่น้องอันนี้เป็นห้องเหียนมัธยมเนาะมัธยมบ้านดักต่อพี่น้องเลยเนาะ กะมีนักเขียนเข้าเขียนอยู่นี่กะมีเตะเต่โม่หนึ่งฮองตโม่มอส,อสีนน jet, ่พี่น้องไปงเขียนเป็นงเขียนช่องสันเนาะแต่บ่มีโม่เจ็ดเนาะได้ยินข่าเจ้าบอกว่าผลิตถานมือนหนังพี่น้องหักหลายเนาะพี่น้องเลยเมืองด,กดอักต่อนาะเขงเขียนม่ม่ต่อด,กดอักต่อพี่น้องอันนี้นะเนาะงเขียนข้าว ต้องข้ามขัวอันนี้อีแล้วพี่น้องเนาะขัวพี่น้องเห็นปะขัวขัวใหม่เนาะแตบบ่นี้เลยสะพานใหม่เห็นบะพี่น้องเลยเนาะอ่าผ่านสะพามใหม่สะพานใหม่แบบนี้เลยเห็นปะาขักลายพี่น้องเลยข้ามหวยนำเนาะหวยนำไงอ,อยู่บนนี้นะพี่น้องจะข้ามไปทางพุ่นเนาะเขาไปทางบานพระจ้นนะใช้งเงินดิไปพี่น้องเลยไปทำสมน้ำกัดน,นะเนาะ อ้มันมันบิดสายบิดขาไปพี่น้องไอ้ขับรถค่อยๆเนาะขับรถก็ค่อยๆเนี่ยพี่น้องขับเนาะขับไว้กับแหวงสายแหวงขาเนาะอ่าหลอดแล้วเบิ่งไอ้หน่อยพอดีไอ้หน่อยกับไอ้เบิ่งเงินพ่ะย่ะเนาะไปรถขับค่อยๆเด้อค่อยคอขับเออ เพ็่มเินบบทา่อนนะนแล้วเนอะมูบานบานดักดอพี่น้องเมืองหอดแรกพี่น้องไอ้หอดมูบานไขเจ้าแเ,เลยเนาะนี่ นี่เป็นเราเขาพี่น้องเอ้อันนี้เป็นมูบนนะ่บานข้าเจ้าเนาะปาดขักลายพี่น้องเอ้ยอ่าบานดักดรอเมืองดักจึงแฝงซีกของเนาะตอนเบลลิศถ่ายคลิปทำอิดอยู่ฝุน่นพี่น้องเอ้ยอยู่ภูเขาฝุ่นเนาะลงมาถ่ายอยู่นี่นะพี่นอ้องทางบานนี่นะเงียบเหงาเนาะข้าเจ้าอาจจะไปห้ไปส่วนพี่น้องเอ้ยเนาะมานี่ไว้เนาะมานี่ไว้ มาสิถามน้องสายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนั้นครึ่งหนึ่งเลยเนาะบาลลีเคยเห็นน้องเพ่นคนะอ่าลองถามนะะฟาดน้องสายเพิ่นก่อนอ่าอ๋อหา้าล้านแ้วตายดีกว่าอ๋อนา่าห้าล้านเสียงอันดาซอสนอ่แก้วบ้ายี่ยงเป็นไงโก้ไปหนาโอ้มีคนเฒ่าอยู่นี่บ่ยังมังกระโก้ เอ,อ๋ออันนี้เป็นเมืองเมืองดักจึงพี่น้องเอ้ยแข่งซีกองเนาะอ่าน้องมาไปหุ่ยหยันบอไม่นี่นะบุบ่ยหยนบอกว่้วันสุกแทนถอนแสงนะบริษัทโอ้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ทางบานนี่นะดักอมอาให้น้องสายคนนี้พาไปก็ไดออ้มีบ้านน้องขายขนมนบอนไต ยูพุนบ่แถวเนี้ยเลนาจ,จริงไอไตหานอันยูโกออนเลยายอันลาหนะ,อะ,อะโอ้ฮะเาขาไปเกวเข,ข่า,ขา,ขา,ขาเนะพ่ะนะเกวเข่าหุดเข่าอะไรที่บอเป็นอย่างดอกเข้าไปถ่ายในบ้านหาตรวแล้วก็ลองไนแน,น่นอเด,ดี๋ยวเดี๋ยวเดินตรว น่ะตวาดเล่าซูเล่าวงต่อแนวเดิออยู่ฮะเขาได้ขึ้นนะที่เป็นอย่างเด้ทางนี้เขาบุกลับเนาะวงกลมแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยทางไหนก็เป็นวงมนเนาะ่าขาขาขาเนี่ยูทูบเบอร์เพิ่นเนาะท่างอ้ายบุญเงินแหลกกาไอาหน่อยเพิ่น่า มาชื่อย่างมาชื่อเนาะอ่าคุมบุตรอโกยูผิดโเนาะไปปุ่มเถิงอีกเนาะนี่จิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งกลุ่มอยู่เถิงพี่อีกพี่น้องเอ้ยบานดักดอเนาะบานดักดอมันจะมีซอมกลุ่มบานพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ว่าซอมกลุ่มบานเนาะแม่นแมนซอมกลุ่มบานนี่กลุ่มไต่เนาะเออ บานดักหอมีซองกลุ่มมูบานพี่นอ้องเอยอันนี้เป็นกลุ่มเหนือเนาะแล้วยุคพ่นเป็นกลุ่มไตพี่น้องเดียวพวกข่อยจะไปหลาออยู่แถวกลุ่มไตเนาะนี่มากับพวกไอ้คนคือเงียบเงาายพี่นอ้องเอยทางนี้นั่ะเจ้าบระยุบานเนะาะเจ้าไปเก็บเกี่ยวเข่าพี่น้องเนาะช่วงนี้น่ะมาได้ไถ่คนเดียว แต่ถ่ายมุนดิ ไฟพัดไฟฝ่าลมพี่น,อน้องเอ้ยฟาดที่ถ่าน,นไฟพัดไฟฝ่าลมพี่น้องฟาดขังแหลกเนาะที่เคยเห็นนะของบริษัทไทยแลนด์นะพี่น้องเนะอ้ยเนาะคือมาคักตายเถอพี่น้องเอนะ้ยเนาะเห็นบอกโอ้สอง thoảng khắn nơi à, thạc lại nghèo này xuống nó nhào ยาวแหงพี่น้องยสามันสามขันพี่น้องซีหเ้ายองบงกระจกขนาดเนาะป้ายมันบดนีแหลมๆเนาะเออแมนแมนป้าสีโ่ขักไรสามขันพี่น้องเอ้ย คนไว้ผัดเนาะผัเนาก็ได้มีสายไฟมานจะต่ำลงก็ซื้อยอดลายตา้งลายก็เดี๋ยวจต่ำต่ำลงมีรถบรรทุกก็คือเกล็แม่นแม่นไมลาขึ้นคู่เวลาขึ้นผู้เขาก็ยกคือกันได้ยกขึ้นสูงคุณยกสูงเลยขึ้นแล้วได้อยู่คุณนะขึ้นแล้ว โอสุดยอดลายนี่ไปๆเฮาไปอีกไปต่อถ้าเบิ่งไปๆปเลยอ่าเฮาเริ่มเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปต่อไปต่อ น้ำนี่คักไหลเยียกที่ครับพี่น้องเยียกที่เยียกคักไหลมันไหลามาเต็มคู่กวาเสิ่อหมูเนาะแม่แหละแค่นั้นแหละเด็ดเชื้อน้ำปมันน้ำออกบ่อเลยน้ำโอโำอกบ่อเลยอันนี้นี่อันน้ำตัวนี้เลยตัวกระตันอยู่บ้านน้องเัรอตัวใหญ่เหรอนนแม่นบ่แม่นเลยแม่นแม่นไหมคักไหลพี่น้องเลย ဘေကសាងសើនឹងာន្ន់ថ្រាងចិងព្រាបិន់ការសាល់ការ